ชาวบ้านฮือฮาพบลูกวัวสองหัว เชื่อมาให้โชคให้ลาภสวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ พบลูกวัวประหลาดนะคะมีสองหัวหนึ่งตัวนะคะชาวบ้านเชื่อว่าจะมาให้โชคนะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ ชาวบ้าน บอกว่ามีลูกวัวเพิ่งเกิดใหม่นะคะ มีสองหัวสี่ขานะคะ โดยลูกวัวตัวนี้นะคะเป็นของนายชนกิ่งแก้วนะคะอายุเจ็ดสิบสี่ปีนะคะอยู่ที่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบเก้าหมู่หนึ่งทับหนึ่งสี่นะคะ ตำบลทับทันอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะคะเมื่อไปพบนะคะว่าลูกวัวที่เพิ่งคลอดได้ตายไปแล้วนะคะมีสภาพสองหัวสี่ขานะคะ ซึ่งชาวบ้านแล้วก็รวมถึงเจ้าของนะคะเชื่อว่าวัวตัวนี้จะมาให้โชคให้ลาภกับเจ้าของนะคะ ดังนั้นนะคะเมื่อมันมีเรื่องแปลกเกิดขึ้นนะคะไม่เคยเจอนะคะชาวบ้านจึงนำดอกไม้ธูปเทียนมาขอพรกันอย่างไม่ขาดสายเลยนะคะ โดยนายชนกิ่งแก้วอายุเจ็ดสิบสี่ปีเจ้าของวัวนะคะ เล่าว่าลูกวัวที่เกิดมามีความแปลกและมีความเชื่อว่าจะมาให้โชคให้ลาภแก่ผู้ที่พบเห็นนะคะ จึงตั้งใจว่าจะมอบให้กับทางวัดโคกประหลัดตำบลทับทันอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะคะ ซึ่งลูกวัวสองหัวนี้นะคะ เจ้าของเขาเล่าว่าแม่วัวได้ตั้งท้อง ได้เก้าเดือนยี่สิบแปดวันนะคะ คลอดเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีนะคะมีน้ำหนัก เจ็ดจุดเก้า กิโลนะคะมีความยาวประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเซนติเมตรนะคะ นี่เลยนะคะเป็นสภาพแบบนี้นะคะเจ้าของวัวนี่เขาจดละเอียดยิบเลยนะคะ นี่เลยนะคะเกิดมาไม่เคยเห็นนะคะ ซึ่งเจ้าหน้าที่นะคะเขาฉีดฟอร์มาลีนให้แล้วนะคะแล้วก็นำไปเก็บไว้ที่วัดนะคะเพื่อจัดทำตู้กระจก ทั้งสี่ด้านนะคะเพื่อให้คนที่อยากชมอยากดูแล้วก็มาดูที่วัดได้นะคะนี่ก็คือเรื่องแปลกนะคะลูกวัวสองหัวนะคะ ซึ่งแน่นอนนะคะเมื่อเป็นเรื่องแปลกนะคะไม่เคยเห็นมาก่อนชาวบ้านจึงส่องเลขทะเบียนบ้านเลยนะคะนั่นก็คือเลขทะเบียน เจ็ดเก้าทับหนึ่งนะคะ อายุของเจ้าของ เจ็ดสิบสี่ปีนะคะ รวมถึง รายละเอียดต่างๆของวัวตัวนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักนะคะ ความยาว เวลาเกิดนะคะ บรรดาคอหวยชาวบ้านนี่จดยิกเลยนะคะเพื่อนำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะเพราะว่าเขาถือว่าเรื่องแปลกนะคะแล้วก็เขาเชื่อว่า วัวสองหัวตัวนี้จะมาให้โชคกับทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ